สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี๋ทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ และวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของ 2 ล้อรีวิว วันนี้ครับพี่ตีมี Suzuki SV650 นะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ naked นะครับในพิกัด 610 cc จากค่าย Suzuki ซึ่งเห็นและก็หาดูได้ยากมากๆ แล้ววันนี้พี่ตีนะครับก็จัดมาให้แล้วสำหรับเจ้า Suzuki SV650 คันนี้มาในโฉมปี 2018 เลขไมล์วิ่งเพียง 7,000 เท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ เพื่อนๆอยากทราบว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหน รีบมาชมเลยมาหายากมากด้วยนะครับตัวนี้รถคันนี้ครับเลขไมล์วิ่งมาเพียง 7,064 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกุญแจให้มาครบ 2 ดอกแบบนี้นะครับเป็นกุญแจธรรมดาไม่มีชิปนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆนะครับถ้าไม่มีรอยเลยครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมนะครับมือคลัตช์เดิมไม่มีคดไม่มีงอคันนี้ยังคงเป็นแฮนด์เดิมนะครับฝาปิดหัวน็อตก็เป็นของเดิมๆแบบนี้อยู่หัวน็อตหัวโช้คไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะฮะนี่ก้านเบรกเดิมครับเป็นแบบก้านเหรียญไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับที่สำคัญครับนี่น็อตเดิมทุกตัวนะให้เพื่อนๆดูเลยวิน น็อตเดิมทุกตัวสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบ ถังน้ำมันสวยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มฝาถังเดิมสวยนะครับขาวๆใสๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับนี่นะครับไม่เคยปาดไม่มีขาดไม่มีรูเลยนะฮะโอ้โหนี่ครับ แหมเบาะนั่งหนังสองสไตล์สวยงามครับมาด้านหน้า ครับต้องบอกว่าจะคงเป็นไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมเป็นแบบหลอดไส้รวมถึงนี่ครับโคมไฟหน้านะครับนี่เป็นโคมตาเพชรแบบนี้ไฟเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะฮะ นะครับบางโคลนหน้าเดิมสวยนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถนะครับเป็นยางดันลอปสปอร์ตแม็กนะครับเป็นรุ่นเก่าตัวนี้เลยนะครับเป็นยางเดิมติดรถมาเลยนะฮะนั่นหมายความว่านี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้และดูจานเบรกนะฮะเป็นแค่รอยจริงๆนะครับไม่เป็นร่องเลยนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์รวมถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าจากโตกิโกะด้วยนะฮะ มาดูที่หม้อน้ำกันบ้างนะครับหม้อน้ำเดิมสวยไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมนะฮะคอท่อด้านหน้าครับมองเห็นไหมคอท่อด้านหน้าขาวๆใสๆนะฮะแหมมีตัวอกด้านหน้านะครับหุ้มเข้ามาอยู่นะฮะแต่ด้านในต้องบอกว่าสวยใสแน่นอนจริงๆครับ นะฮะตัวท่อน้ำท่อยางต่างๆสวยงามครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแปะนะบินด้วยเขาดูเลย นะครับตัวเฟรมรถตัวนี้เป็นแบบถักนะฮะคล้ายๆในสไตล์แบบดูคาตินะฮะแบบนี้เลย นะครับแล้วก็พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับทีมการคันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อเดิมๆเครื่องเดิมๆเหมือนกันว่าหน้าเครื่องจะเงียบขนาดไหน โอ้โหเป็นไงบ้าง รอบเดินเบานิ่งๆแล้วก็เงียบมากๆนะครับมาฟังเสียงหน่อย โอ้โหอัตราเร่ง รอบที่ขึ้นเร็วลงเร็วมากๆนะครับใครหารถในขนาด610 cc แล้วก็ torque นะครับแล้วก็แรงบิดดีๆต้องนี่ครับ SV650 นะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างจานเบรกด้านหลังนะครับเป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับล้อแม็กด้านหลังนะครับขอบล้อไม่มีถลอกนะครับไม่มีดุ้งเลยนะครับแล้วก็ตัวยางด้านหลังครับนี่ฮะ Dunlop Sport Max นะครับติดรถมาจากศูนย์เลยเพราะนี่คือ 7,000 กิโลเมตรแท้บั้นท้ายเดิมไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวด้านข้างเดิมนะฮะ ศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับเพราะรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยครับมาฝั่งซ้ายกันต่อครับสำหรับ sv650 คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้าง นะฮะพักเท้าเดิมเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มล้มแปะน็อตเดิมทุกตัวฝาวาล์วครับ บินแห้งๆใสๆแบบนี้นะครับไม่มีคราบกาวไม่มีหยดเยิ้มนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้าย เห็นไหม หน้าเครื่องฝั่งซ้ายเดิมๆทุกอย่างมันต้องเดิมต้องไม่มีเก็บงานต้องสวยเดิมแบบนี้นะฮะเราคัดรถที่เลขไมล์น้อยๆเป็นหลักนะฮะที่สำคัญนะครับจานเบรกด้านหน้าเป็นแค่รอยจริงๆสัมพันธ์กับด้านขวาเลยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยเป็นไงบ้างครับกริปไหมโอ้โหมาสรุปเลยดีกว่า สำหรับเจ้า sv650 คันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสาวก sv650 นะครับจากค่าย suzuki บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนที่สำคัญครับรถคันนี้แบบสภาพเหมือนใหม่ 7,000 กิโลเมตรแท้ครับดูจากสภาพได้เลยนะฮะเราการันตีทุกอย่างเลขไมล์แท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันด้วยนะครับเอาละครับ สรุปเลยครับถ้าคุณเป็นมือใหม่ถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องรถบิ๊กไบค์นะครับแล้วว่าถ้าคุณต้องการรถที่มีคุณภาพดีและราคาถูกต้องมาธันเดอร์ไบค์พระราม 5 เท่านั้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ